เมื่อเราสร้างความพร้อมความชัดเจนความเบิกบาน อยู่สม่ำเสมอเนี่ย มันก็มีช่วงหนึ่งที่ จิตใจของเรามันก็จะเบิกบานตื่นและรู้เบิกบานของมันเองโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของกายของใจมันก็เป็นส่วน ที่จะต้อง เป็นไปตามกฎของธรรมชาตินะ เมื่อมันขาดน้ำขาดปุ๋ย อากาศร้อนแรงมันก็เหี่ยวเฉาร่วงหล่น มันมีน้ำมีปุ๋ย อากาศเอื้อมันก็เกิดความ ชุ่มชื่นเบิกบานและผลิดอกออกใบตามธรรมชาติเหมือนกัน ดังนั้นเองการ เฝ้าดูกายดูใจที่ มันเป็นความรู้สึกล้วนๆเนี่ยพยายามที่จะไม่ ไปยุ่งกับสมมุติว่าเราว่าเขาว่านั่นว่านี่แม้กระทั่งสมมุติของกาลเวลาซึ่งเราได้ตอกย้ำไปเสมอว่า ตัวอุปทานเรื่องกาลเวลาเป็นตัวที่ รบกวนการปฏิบัติเพราะทำให้เรารู้สึก ถึงความช้าความเร็วรู้สึกถึงการรอคอยรู้สึกถึง เวลาเท่านั้นเท่านี้ขึ้นมารบกวนจิตใจเราทำให้เราเกิดความ เผลอในการคิด คำนวณตาม มิติของกาลเวลา ดังนั้นเมื่อเราอยู่แต่ความรู้สึกตัวล้วนๆเนี่ยมันอยู่เหนือกาลเวลา อยู่เหนือกาลเวลาก็ทำให้เราไม่จิตไปตกอยู่ในร่องของความคิดและสมมติบ่อย ความบีบคั้นความชักกระเยาะของจิตระหว่าง อดีตอนาคตก็จะ หายไป จิตก็จะตกอยู่ณปัจจุบันซึ่งเป็นการผ่อนคลาย และไม่มีอะไรมาดึงมาดุนมาชักกระเยาะให้จิตของเราได้เกิดความบีบคั้นตึงเครียด งั้นร่างกายและจิตใจของเราไม่เกิดการตึงเครียดเพราะว่ามันชักกระเยาะกันระหว่างกายกับใจ ระหว่างอดีตอนาคต ทีนี้ถ้าหากว่าเราฝึกฝนจิตอยู่ณปัจจุบันได้ชัดเจนได้ถูกต้องได้ง่าย โอกาสที่เราจะเครียดเพราะเรื่องต่างๆก็ไม่มีเพราะเรารู้จักวิธีดึงจิตมาอยู่ณปัจจุบัน เพราะณปัจจุบันเหมือนปลด ล็อก อดีตอนาคตออก อดีตคือเสาหนึ่งอนาคตคือเสาหนึ่งคือหลักหนึ่ง แล้วก็นำเชือกมาขึงนะ เครียดมากก็คือตึงขึงจนจะขาด เครียดน้อยก็ขึงเบาๆอย่างนี้เป็นต้นดูระดับการว่า ความตึงของอดีตอนาคตมันจะ แข็งขนาดไหนถ้ามันแข็งมากเชือกก็ตึงมาก ดังนั้นเองหลวงพ่อเทียนบอกให้ตัดตรงกลางตัดเชือกตรงกลาง แล้วก็ พอตัดตรงกลางแล้วจับต่อไม่ติดก็หมายถึงอย่างนี้เองตัดเชือกตรงกลางเงื่อนหนึ่งไว้ผูกอดีตเงื่อนหนึ่งผูกอนาคตตัด ตรงกลางไม่ให้ไปยึดอดีตอนาคตก็ตกณปัจจุบัน เป็นลักษณะอย่างนี้เพราะนั้นเราก็เหมือนกันการเจริญสติเพื่อให้เกิดปัญญาเพื่อให้ตัดจิตมันสวิงไป อดีตทีอนาคตที อดีตอนาคตมันก็จะมา แยกมาจากตัวเกิดดับนั่นแหละอดีตเป็น เกิดอนาคตเป็นดับอย่างเงี้ย มาจากสองอย่างนี้หมดกำเนิดของโลกของจักรวาล ถ้าเราเข้าใจ concept ตัวนี้ได้เนี่ยมันจะเข้าใจทะลุปรุโปร่งเรื่อง ต่างๆในโลกได้ไม่ยากแต่ว่าเราจะต้องมาดู ต้นกำเนิดของ การเกิดดับที่กายที่ใจของเรา ในส่วนกายของเรานี่ก็ก็มาจากกำเนิดจากมันนั่นแหละมาเกิดดับเป็นพลังงาน ทำให้เกิดตัวนามรูปตอนแรกมันก็มีแต่นาม พอมีการเกิดขึ้นมาก็เกิดรูป เกิดรูปนามเกิดนามรูป จะงอกแตกออกมาเป็น ความคิดดีคิดชั่วคิดดีคิดร้ายคิดถูกคิดผิดคิด ไม่คิดอะไรพวกนี้ออกมาเรื่อยๆนะจนมาเป็นอดีตอนาคตเป็นเราเป็นเขาเป็นกูเป็นมึงเป็นหญิงเป็นชาย เป็นตัวผู้ตัวเมียพืชสัตว์อะไรมันก็จะออกมาจากหลักนั้นทั้งหมด ซึ่งถ้าหากเราเข้าใจทะลุปุโปร่งเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดการดับในกายในใจของเราการเคลื่อนการไหวการหยุดการเคลื่อนพวกนี้ ดูมันให้ชัดๆเราก็ค่อยจิตตัวนี้มันค่อย พัฒนา ไปเป็นปัญญาที่ ละเอียดลงไปลงไปมันก็จะไปรู้ของมันเองไม่ต้องไปคิดแต่มันจะไปรู้ของมันเองโดยโดยธรรมชาติ เหมือน ต้นไม้นี่เราปลูกแล้วนี่มันได้น้ำได้ปุ๋ยได้ความพร้อมมันหยั่งรากของมันเอง เราไม่ต้องไปเร่งหรือไปจับมันยืดไม่ได้หรือแม้กระทั่งยอดไม้ มันขึ้นมาวันละนิดเราไปจับมันยืดในวันละคืบละ นิ้วนี่ไม่ได้แล้วแต่ความพร้อมของมัน นั่นเองเราก็พยายามสร้างความพร้อมด้วยการตามดูของคู่นี้ไปเรื่อยๆ คู่เกิดคู่ดับคู่นิ่งคู่เคลื่อนคู่ไหวคู่ดีคู่ร้ายคู่สบายคู่ไม่สบายคู่ชอบคู่ไม่ชอบ คู่รักคู่ชังดูของคู่นี้ไปเรื่อยๆพอเห็นของคู่นี้ชัดเจนจิตก็จะตก ตรงกลางหน้าปัจจุบัน แต่ถ้าเราลืมตัวปั๊บจิตก็สวิงไปในของคู่ รู้สึกตัวปั๊บตกปัจจุบันอย่างนี้เรื่อยไปตามกฎของมัน เพราะฉะนั้นยิ่งคนไหนที่แยบคายต่อการเคลื่อนการไหวการอะไรหยาบๆไปก่อนให้มันชำนาญ เพราะในตัว เคลื่อนไหวของกายเอง ตั้งแต่ มันมีหกเรื่อง เรื่องแรกคือการเกิดการดับของลมเข้าลมออก พอมาเรื่องที่สองก็การเกิดการดับของแยกเป็นอิริยาบถ สี่ ยืนเดินนั่งนอน ยืนกับนั่ง ยืน นอน เดินมีอันเดียวนะ แต่ว่าหยุดมันมีทั้งนั่งทั้งนอน แล้วก็ยืน แต่เดินมีอันเดียว แยกออกไปนั่นหมายความว่า นั่ง ยืนเดินเป็นลักษณะหยุดและดับ แต่เกิดมันมีอันเดียวคือเดินเดินเป็นลักษณะเคลื่อนไหว ก็เป็นไปอย่างนี้แล้วมันจะค่อยๆก็สังเกตลักษณะนี้ไปเรื่อยๆพอไปอิริยาบถย่อย ในยืนเดินนั่งนอนก็อิริยาบถย่อยทั้ง คู่เหยียดเคลื่อนไหว ซ้ายขวาก้มเงย จับหยุดอะไรต่างๆมันก็เห็นรายละเอียดของรูปนี้ละเอียดไปเรื่อยๆพออันที่สี่เป็นเรื่องของการธาตุดินน้ำลมไฟ ดินเป็นนิ่ง เป็นดับ น้ำ พอขึ้นไป ละเอียดขึ้นไปลม ไฟ เป็นลักษณะเกิดถึงสามอย่างตัวดับตัวเดียวแต่ตัวเกิดถึงสามตัวน้ำลมไฟ พอขึ้นไปถึงอาการสามสิบสองอีกอาการสองก็แตกตัวไปจากดินน้ำลมไฟ ย่อยย่อยย่อยออกไป ซึ่งถ้าเราเข้าใจดูพวกนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะ เห็นสภาวะถึงความวิเศษของธรรมชาติ ที่มาสร้างเป็นตัวเรา ยานอาหารก็มีอร่อยไม่ไม่อร่อยอร่อยเป็นอะไรเป็นเกิดเป็นดับไม่อร่อยเป็นเกิดเป็นดับ หรือเค็มจืด เค็มเป็นเกิดเป็นดับจืดเป็นเกิดเป็นดับ รสมีรสเป็นเกิดหรือเป็นดับไม่มีรสเลย เฉยๆเนี่ย มันก็จะแยกแตกตัวไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าเราไม่เห็นความสำคัญของความรู้สึกตัวชัดๆไม่ไม่มันจะไม่รู้ในเรื่องรายละเอียดอย่างนี้เพราะเราจิตของเราส่งออกตลอด แต่เมื่อจิตส่งกลับเข้ามาก็ต้องกลับเข้ามาอย่างสบายผ่อนคลาย อย่าให้อำนาจของความอยากเข้ามาครอบงำถ้าอำนาจความอยากมาครอบงำปั๊บมันอยากจะอยู่ณปัจจุบันด้วยความอยาก มันก็จะเกิดการ เกลียดคลึงครึงเครียดอะไรขึ้นมา ไม่สบายกาย จิตก็ไม่สบาย ไม่ผ่อนคลายความทุกข์ทั้งที่ปฏิบัติอยู่ทุกข์มันก็มาได้เพราะเราเผลอ เพราะฉะนั้นตัวเผลอตัวเพลินจึงเป็น เรื่องสำคัญเป็นที่ไปที่มาของพวกความหลงลืมความอยากทั้งหลายเนี่ย แต่พอเราไม่เผลอเราพยายามปรับให้เห็นชัดอะไรเป็นอะไร จิตก็ตกณปัจจุบัน กาลเวลาก็หายไป พอเผลอปั๊บกาลเวลาปรากฏไปอดีตอนาคตใหม่ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด เพราะนั้นขึ้นอยู่กับความแยบคายความละเอียดของแต่ละคนว่าสังเกตอาการเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน ทุกๆขณะไป ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าศึกษามากนะ หลังจากช่วงนี้ไปเราคงไปรับอาหารร่วมกัน